เราได้รับเกียรติจากพี่แจ๊คแฟนฉันครับผมแกล้งพี่แจ๊คหน่อยไหม
ครับผม
ไอรายการแข่งกินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใครเนี่ย
รายการแข่งกินอ่ะ
ไอ้
เอ้า
มันท้าผมอ่ะ
ตัวนี้เข้าผิดคิวตลอด บอกว่ายังไม่ต้องเข้าตัวนี้ก็เข้า
ยังไม่ต้องมาไปรอก่อนสิ
พร้อมกินแล้ว
รอก่อน
เดี๋ยวแกล้งไม่ได้
เดี๋ยวโต๊ะเต็ม
เรารู้จักคิวไหมเนี่ย
ไอเรื่องขี้โม้ต้องให้เขา
ผมไม่โม้ผมเอาจริง
นี่
กิโลครับคุณโอ๊ตอย่างนี้
อย่างนี้ผมว่ามี 3-4 โลพี่
คุณเคยหมดนะโอ้ยคุณ6 โลคุณหมดอยู่แล้ว
ใช่
30 โลมาก่อน
แต่เอาความไวไหมล่ะเอาความไวดีกว่า
ได้ไหมล่ะ แพ้มีบทลงโทษไหมล่ะ
มี
ตัดนิ้ว
โอ้เยอะไป
เอายัง
เอายังพร้อมยัง
เริ่มนะ
โอเคนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
วันนี้เนี่ยพี่ต่อ
ครับผม
ผมบอกเลยว่าเราได้รับเกียรติจากพี่ชายของเราคนหนึ่งฮะ
ครับผม
พี่แจ๊คแฟนฉันครับผมเฮ้ย
อ๋อ พี่แจ็คของเรานี่เอง
จำได้ไหมความเดิมตอนที่แล้ว
ครับ ใช่
ที่เขาได้ท้าทายเราเอาไว้
แข่งกินกับผมบ้างใครก็ได้มาเถอะ
เย้
นี่คอมเมนต์เขาด่าพี่เพียบเลยนะพี่
เดี๋ยวรู้เลย
จะเป็นคนที่จะต้องเก่งทุกเรื่องนะคนคนนี้นะทั้งในจอนอกจอเลวเท่ากัน วันนี้แขกรับเชิญของเรา
ฮะ
วันนี้เรียกว่าเราแกล้งพี่แจ็คหน่อยไหม
ครับผม
เราจะแกล้งพี่แจ็คโดยการที่หลอกพี่แจ็คพี่
ครับ
มาแข่งกิน
เอ้ยมันขี้โม้อยู่แล้วด้วย
มันขี้โม้
มันขี้โม้อยู่แล้ว
ตัวนี้ตัวบัฟเลย
ตัวขี้โม้เลย
หลอกพี่แจ็คมาแข่งกินนะโดยให้มาแข่งกินบะหมี่ครับผม เดี๋ยวไปไหน
แข่งอะไรนะ
แข่งกินบะหมี่
มึงก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วเหรอ
แกล้งพี่แจ็ค
แซลมอนหน่อยได้ไหมกินแซลมอนแกล้งแซลมอน
ไม่ได้มันไม่แน่น
มันต้องบะหมี่ด้วย
บะหมี่
มึงเอากูมาทำไม
สองคลิปที่แล้วเนี่ยคนบอกว่าโอ้โหไม่คุ้นเลยพี่ต่อไม่กินบะหมี่ <laughs> วันนี้เรียกว่าเป็นร้านดั้งเดิม
ครับผม
ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากถ้าพูดเรื่องของบะหมี่เนี่ย
ครับผม
นึกถึงอะไรขึ้นมา
บะหมี่จับกังดิ
ใช่เพราะว่าคุณยืนอยู่หน้าร้านเขาแล้วนี่ <laughs> คุณก็ต้องมีอันเดียวอยู่แล้วคุณไปบอกแบรนด์อื่นก็เรียบร้อยเลย
วงการบันเทิงแท้ๆ
ก็ต้องระเห็จระเหินไปถ่ายที่อื่นกันอีกนะครับ
เฮ้ยไอรายการแข่งกินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใครเนี่ย
รายการแข่งกินอ่ะ
ไอ้
เอ้า
มันท้าผมอ่ะ
ตัวนี้เข้าผิดคิวตลอด บอกว่ายังไม่ต้องเข้าตัวนี้ก็เข้า
เดี๋ยวยังไม่ต้องมาไปรอก่อนสิ
พร้อมกินแล้ว
รอก่อน
เดี๋ยวแกล้งไม่ได้
เดี๋ยวโต๊ะเต็ม
เรารู้จักคิวไหมเนี่ย
เดี๋ยวคนมานั่งแทน หิวแล้ว
นี่มีคน
กลัวไม่ได้พูด
เห็นไหมฮะผมบอกแล้ว
กลัวไม่มีบทตัวนี้
ผมบอกแล้วครับผม
ผมกินหมดผมไหว
ไอเรื่องขี้โม้ต้องให้เขา
เนี่ย
ผมไม่โม้ผมเอาจริง
นี่
เป็นคนที่ชอบโดนด่าอย่างเงี้ยคนนี้นะ คือว่าวันนี้พี่ต่อเราวางแผนไว้
ฮะ ครับผม
คือเราอายุก็เยอะน้ำหนักก็เยอะช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ด้วย
ฮะ ใช่ครับผม ครับผม
ไม่จำเป็นต้องกินจริงนี่
มันไม่รู้หรอก
ใช่ไหมวันนี้เราเอาจานยักษ์มาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คอนเซปต์จานยักษ์
ครับผม
แต่ว่าให้พี่แจ็คมาแข่งกินกับผมเนี่ย เจอกันมาบ่อยอยู่แล้วผมเจอพี่แจ็คหลายรายการแล้วก็รู้อยู่ว่าผมกินเยอะอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
ก็แถมพี่ต่อให้อีกคนนึง
แถมผม
อยู่ฝั่งพี่แจ็ค
ได้สิ
แต่ว่าพี่ต้องไม่กินเยอะนะวันนี้นะ
ได้ดิ
ทำกระจอกกระจอกเข้าไว้
ไม่ต้องทำหรอกกูกระจอกอยู่แล้ว
คุณทำเนียนอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกินเยอะคุณไม่ต้องกินเยอะเราจัดจานยักษ์นี่ข้างหลังเรานี่
ครับ มึงแกล้งใครอ่ะ
ยกดิพี่ช่วยกัน
เดี๋ยวนะอันนี้มึงแกล้งใครนะ
แจ้งพี่แจ็ค
มึงแกล้งกูด้วยนะ
เราเตรียมจานยักษ์มา2 จาน
ครับ ฮะ
นะครับผมจัดอย่างนี้พี่ต่อกับพี่แจ็ค หนึ่งทีมผมหนึ่งทีม
เอาสิ
แต่พี่ต่อต้องไม่กินเยอะนะ
ต้องกินน้อย
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับพี่เรียกว่าเราใช้เทคนิคระดับสูงระดับแบบผู้นำประเทศก็ใช้กัน
ๆแบบไหนอะ
โกง
มึงเปลี่ยนเรื่องเลยว่ะ
ไปว่าเราถ่ายเลยไปดีกว่าถ่ายเรื่องอื่นไหม
ประเทศอื่น
ไป
ผู้นำประเทศอื่น
เวเนซุเอลา
อูกันดา
อูกันดาใช่
ใช่แล้วก็จากากัวมีปะวะ
อะไรนะ
ไม่รู้ประเทศที่อะไรไม่รู้
จาเมกาอะไรวะจากากัว
จะ โกงยังไงถามว่าโกงยังไง
ครับผม
นี่อันนี้คือบะหมี่ชามยักษ์ที่เราเตรียมไว้
ครับ
ซึ่งสีขาวเนี่ยจะเป็นจานของทีมพี่แจ็คและพี่ต่อ
นะ
นะครับผมสังเกตฮะคีบขึ้นมา
ข้างล่างก็เป็นผัก
เส้นล้วนๆครับผม
สรุปมึงแก้ให้แจ็คเหรอ
ใช่ บอกเราเตรียมกับพี่เจ้าของร้าน
อ๋อ
จานสีขาวขออัดแน่นๆพิเศษเส้นอัดแน่นๆ
พิเศษเส้นไป ครับผม
นะครับผมส่วนชามสีดำตรงนี้ฮะดูปริมาณ
ครับผม เท่ากันเลย
อาจจะเท่ากัน
เท่ากันแน่นอน
นะครับผมคีบขึ้นมาฮะ บัก
ว้ายพิเศษผัก มันโดน
โอ้ย เรา
แน่แล้วประกันได้
รถ ใช่พี่แจ็คเหรอ
กูเนี่ย
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปแข่งกันเนี่ยเรามาดูที่ร้านกันก่อนไหม
ครับผม
พี่ต่อ
ฮะ
คือบะหมี่จับกังเนี่ย
ครับ
เคยมากินไหมพี่ต่อ
ผมเคยมากินครับผม
ผมว่ารีบพูดดีกว่าชะโงกใหญ่แล้วจะเข้าไหม
มาเริ่มสงสัยแล้ว
เริ่มสงสัยเลย
เริ่ม
ไปเลยดีกว่า
ไป
ไปดูพี่แจ็คไปหาพี่แจ็คก่อน
ฮะไปหาพี่แจ็คดีกว่าฮะ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
พี่แจ็คทำไมมาเจอที่เนี่ย
ก็เขานัดไว้แล้วให้มาตาเซตวงการบันเทิง
นะฮะ
งงมากเลย YouTube
เนี่ยเมื่อกี้
ทำไมคุณไม่เหมือนรายการอื่น
ให้บอกมานั่งรอนี่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ่ายเปิดก่อนเราก็งงพอถ่ายเปิดปุ๊บทิ้งไอ้บะหมี่อ่ะตอนนี้เยอะไม่นานอ่ะก็ไม่หมาไม่แดกแล้ว
อร่อย
ไอ้เหี้ยแต่ที่จะแดกก่อนแล้วก็
อร่อยอยู่
ร้านนี้เขาอร่อย
ถ่าย ไปเปิดเหี้ยอะไรคุณจะยาวซะเยอะเลย
ถ้าพูดถึงบะหมี่นี่ยังไงก็ต้องร้านนี้คิดถึงอะไรจะพูดถึงบะหมี่ชื่อหนึ่งเลย
บะหมี่จับยวน
เดี๋ยวบะหมี่จับกังไอ้บ้า
บะหมี่จับกังผมเนี่ยได้ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
จริงเหรอ
ก็ได้
นี่ยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมทีแรกเนี่ย
คือผมเนี่ยตอนแรกเห็นแล้วจานสีขาวกับดำ
ฮะ อ่า
แล้วก็ใส่แล้วก็หมูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบคุย
โอ
ผมเคยโดนด่ามาจากอันอื่นมาแล้วรายการอื่นที่ผมกินแข่งกินแพ้
้
คือผมบอกเลยว่าผมกับพี่แจ๊คกับมีประเด็น
ครับ อ่า
นี่แย่งงานผมนะแย่งงานผมนะ
แล้วพอแย่งปุ๊บใช่ป่ะ
อ่า
ไอสัตว์คนด่ากู รายการมึงอะ ด่าว่ากูแดกแต่หน้าปลาแซลมอนอะ
ไม่คือตอนแร
แล้วกูแดกแป้งไม่เป็นไอ้เหี้ย
กติดต่อผมเป็นกัปตันทีม
เออ
เอ้ยทำ YouTube แล้วไปรายการนั้นต้องกินเยอะแม่งไม่เอาดีกว่าว่ะทุบ
ก็เลยจะมาท้าโอ๊ตนี่แหละ
นี่ไง
ท้าโอ๊ตอ่ะ
เรื่องของศักดิ์ศรี
เอา
ที่โอ๊ตบอกว่า
กัปตันทีมนี่อันนี้มาเจอนะ
อ๋อกับตาทีมเจอกัน
ไม่เคยกลัวเอางี้ดีกว่า
ดี
ขอสองคนได้ไหมล่ะต่อได้ไหมล่ะ
ได้นี่ไงผมวันนี้ผมตั้งใจเลย
นี่เป็นดาราแล้วเนี่ย
เน็ตไอดอลแล้ว
เดี๋ยวรอดครับผม
กะหรี่ทักแล้วช่วงเนี้ย
พักแล้วฮะ
บะหมี่
พูด เออบะหมี่
กี่ก้อนเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นในจานใหญ่ๆ
บะหมี่ ในจานใหญ่ๆอ่ะจริงๆไม่กี่ชามเองนะเพราะว่าชามหนึ่งเขาเยอะมาก
ใช่
แต่คนในยูช่องคุณจะเลื่อนไปตรงไปตรงกินเลยนะ
พี่
ไม่ค่อยอยาก
ไม่ฟังเราคุยเลยเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เขาดูทั้งคลิป
เขาเลื่อนดูเลย
คุณไปรู้ได้ยังไง
เคยดูแล้วกูไม่ฟังมึงคุยกูเลื่อนดูมึงแดกเลย แต่ไม่เป็นไรเราคุยเพื่อให้ได้ข้อมูลหน่อยนึง
ใช่
เออ
ต้องมีความรู้กันบ้าง
เออ
ปกติเคยกินที่นี่ไหม
บะหมี่จับกังผมครั้งแรกเลยพี่
อ๋อพี่อ่ะพี่ต่อ
แล้วผมมากินครั้งนึงแล้ว
เป็นไงรสชาติ
เพราะผมมาวงเวียน22แล้วมันเลยมานี่
ไม่เอาไม่เอาเอาเคยกินไหม
เราเคยกินไง
เออจะไปล่ายาวถึงวงเวียนทำไม
วงเวียน22มันมีประเด็นไง
ไปเที่ยวทำไมตรงวงเวียน22ไม่ไปบ้านเฮียตุ้ม
ทำไมรู้
ไอ้เฮีย
ทำไมรู้
ก็ปีนบนโต๊ะพู
แทงแล้วแทงอีก
แต่ไม่ต้องกลัวถ้าพร้อมไหมนะ
ครับ
คุณพร้อมไหม
ครับ ผมพร้อม
คุณพร้อมนะ
พร้อมฮะ
อ่ะ
เอามาสิมาละสิ
เหมือนมีธุระต่อ
หิว
เร่งจังเลย
กูอดตั้งแต่เช้าเลยเที่ยงเลยไม่แดกเลยเที่ยงบ่ายแล้วเนี่ย กิโลครับคุณโอ๊ตอย่างนี้
อย่างนี้ผมว่ามี 3-4 โลพี่
คุณเคยหมดไหมโอ้ยคุณ6 โลคุณหมดอยู่แล้ว
เออ 30 โล
ใช่
แต่เอาความไวไหมล่ะเอาความไวดีกว่า
มาก่อน ได้ไหมล่ะ แพ้มีบทลงโทษไหมล่ะ
มี
ตัดนิ้ว
โอ้เยอะไป
นี่ชามสีขาวจัดมาให้พี่แจ็คเลยนะผม
ปรุงได้ไหมปรุงได้ไหม
ปรุงได้แล้วแต่ถนัดเลย
ปรุงไหม
ได้เลยผมได้หมด
กติกาคืออะไรยังไง
ขอจานแบ่งดีกว่า
กติกาคือหมดก่อนผมคนเดียว
เออ
พี่แจ็คกับพี่ต่อ
ครับ
ไม่ได้ผมเพิ่มมาเลยผมเอาเกี๊ยวฮะเอาเกี๊ยวด้วยผมเทเลย
อันนี้คือคุณพยายามบัฟผม
ผมเก่งเอางี้ผมแพ้คุณไม่ได้
ก็เป็นคนที่ขยันโดนด่าดีหรอ
ผมไม่สนใจด่าได้เลยแพ้แล้วก็พูดว่าต่อไปจะไม่ท้าพี่แจ๊คกับพี่ต่ออีกแล้วครับ
ไม่ อ่า
ขอโทษครับ
ถ้าอันนี้คือในกรณีผมแพ้
แต่ผมว่าคุณสู้ผมไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ใช่
ผมกล้าการันตีแต่แพ้นะคุณบอกเลยนะว่าขอโทษครับผมจะไม่แบบว่า
ไม่ท้าอีกแล้ว
มาท้าพวกคุณอีกแล้ว
ไม่ปากเก่งแล้วแล้วถ้าสมมติพี่แพ้
เขาบอกว่าจริง แพ้เหรออ่ะให้พี่ต่อล้างจานเอาไหม
เดี๋ยว ปรึกษากันก่อน
ดี ล้างจาน
เอางี้ถ้าแพ้นะคุณพิมพ์ด่าพี่ต่อได้1คอมเมนต์อะไรก็ได้
โอ้ยอันนี้เป็นเรื่องปกติพี่ไม่ต้องเป็น
จริง
โดนจับ
ท้าเขาหรอก
โดน
เป็นเรื่อง
ไม่กระด่า
จับ
ปกติ
อยู่แล้วไอ้เหี้ยตลกเหี้ยอะไรวะไม่ตลกเลย
ลองจากพี่กับผมก็ตัวนี้แหละ
เพราะเขาเดี๋ยวนี่ไม่ปุ๊บนี่รีบไปไหนวะเนี่ย
แบ่งสามารถแบ่งก่อนได้ครับ
ได้
สามารถแบ่งก่อนได้
แล้วเรากินพร้อมกันนะอะไรไม่ปรึกษาอะไรใครๆทั้งนั้น
ไม่ปรึกษาจะทำแล้วก็ทำ
ไม่โอ๊ตไหวปะเนี่ยเอาจริงไม่ไหวบอกได้นะ
ไม่ไหวผมจะท้าพี่เหรอ
ใครหมดก่อนชนะแล้วก็
หมดก่อนชนะ
ทั้งหมด
แล้วก็มีบทลงโทษอย่างที่บอก นะครับ
พี่เชียร์ใคร อันนี้2นี่หลุมหนึ่งพี่เชียร์ใคร
ก็ต้องเอา เห็นใจเขาหน่อยเชียร์เขาหน่อย
เอ้ยนี่เห็นไหม
เหมือนสงสารนะเหมือนว่าเห็นใจเขาหน่อยแต่ผมหมดอยู่แล้วนะ
เหมือน
แต่ผมว่าแจ็คไม่หมด
ผมว่าหมดพี่กับผมป่ะ
นี่
เดี๋ยว ผมนี่ก็นักเลงเลย
ป๋าล้อเล่นครับ
เนี่ย
เห็น
แล้วก็ตามรายการเนี่ย
คนแก่เด็กหมาเนี่ยได้หมด
ใช่
พร้อมไหมฮะ
เฮ้ยมือนี่
เอาโอ้โหวุ่นวายจริงๆ
ตัง
3
ไปครับผม
ไป
อันนี้ไม่พูดนี้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยจริงจังเลยนะจริงจังเลยเนี่ย
ผมแพ้ไม่ได้
อืม
นี่อันนี้เกี๊ยวด้วยนะ
เดี๋ยวเขามีเกี๊ยวด้วย
เกี๊ยวสั่งเองนะเราไม่มีนะต่อให้
มันจะดูเก่งขึ้นมาเยอะมากเลยหรือไงก็เกี๊ยวเนี่ย รสชาติเหมือนเดิมไหมพี่ต่อ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อันนี้พี่มากินนานยัง
ไม่นานนะตอน20ต้น
10 กว่าปีรสชาติยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย
เนี่ยดูป้ายดิ
ดั้งเดิมมั้งล่ะ
ดั้งเดิมไหมอันนี้คือป้ายตั้งแต่ยุคไหนอะ
เดี๋ยวถ้า
ตอนนี้รสชาติยังเหมือนเดิมนะ
นี้หมดเดี๋ยวจะบอกใกล้ๆหมดเดี๋ยวเอาอีกชาม
โอ้ย
เดี๋ยวรอไปให้สุดเลย
ตอนแรกดูในทีวีกูก็เชื่อว่าทำไมสงสารแจ็คจังด่ามันจังเลย
นึกว่าเป็นแบบ
อ๋อเป็นบท
บทให้เขาพูด
กูเชื่อแล้ว
วันนี้ผมต่อให้นี่เป็นของถนัดพี่ต่อนะ บะหมี่เนี่ย
อ้าว คุณนึกว่ามันจะใส่ของมัน มันมาใส่ของกูเนี่ย แล้วมึงก็ไม่มีผักมาด้วย
ทำไมเขา
เมื่อกี้มันตอนที่กู
ต้องจริงจังขนาดนั้นเลย
แล้วตอนที่มันพูดทีแรกมันบอกว่าผมพยายามจะไม่กินหมูมึงเชื่อไหมตอนนี้หมูไม่เหลือให้กูแล้ว
มันอยู่ด้านใน
อ๋อ
หาดีๆ
ไหนวะ ผมว่าเราชนะชัวร์ๆแล้วเลย
เราแพ้ไม่ได้
อร่อย
นอน
เดี๋ยวก็ตบไม่ดูเลย แต่ว่า original ของที่นี่คือบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งแล้วก็มีน้ำซุปให้นะครับผมธรรมดา40
ใช่ฮะ
บาท
ใช่ครับผม
พิเศษ50 บาท
50 บาท
เนี่ยชามที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะ
พิเศษ
50 บาทนะแค่นี้50
ใช่
บาท
คุ้มมาก
นะครับ
ไอ้คนเมื่อกี้ไปไหนละ
หิวมาเนี่ยเอาเกี๊ยวเพิ่มไหมเกี๊ยว
น่าจะแข่งกินเกี๊ยวเนาะ
เนี่ยเราบอกพี่ครับพี่ครับเตรียมอีกชามหนึ่งเลยของพี่แจ๊ค
ใจเย็นใจเย็น
มึงกินมังสวิรัติหรือเปล่าน่ะ
ก็เหมือนกัน
ที่เขาลืมใส่ผักให้กูเปล่าวะ
เอาผักเพิ่มอ่ะพี่
เหมือนกันนี่ ผักเพียบเลย
นึกจะตักอะไรใส่ก็ตัก
วันหนึ่งอะคุณกินได้กี่โล
ทั้งวันนะพี่เคยถ่ายรายการนะเช้ากินโจ๊ก 14ถ้วยเช้ากลางวันเค้กประมาณ30ก็30ชิ้นอะตอนเย็นแกงกะหรี่4
4 โล
โล
ไม่แล้วเอาความจริงเลยพอกินเสร็จไปออกกำลังกายเอาใช่ไหม
อ่ะเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนคือกินเสร็จออกกำลังกายมันก็เลยควบคุมรูปร่างไว้ได้นะครับผมแล้วก็
เอ้าจะหมดแล้วนี่โธ่ไม่บอก
อันนี้ที่คือชวนคุยนี่คือคุณอิ่มใช่ไหม
ไม่ผมรอย่อยเพราะผมรอย่อยปุ๊บเนี่ยผมซัดยาวเลยที่เหลือเนี่ย
อุ้ย
เพราะผมเป็นคนอย่างนี้
นี่กูสามเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องแล้วไอ้หมดนี้ไม่ต้องแล้วแต่ผมเอง
แล้วพี่แจ๊คอะถ้วยครึ่ง
มันถ้วยครึ่งมันยังนิ่งอยู่เลย
เร็วๆเรานำเขาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาพี่เหรอ
เอออย่าช้าดิวะไม่น่าให้มาคู่ด้วยเลย
เฮียกูรู้สึกผิดเลย
หลังอย่างเดียว
ถามเป็นความรู้เลยถ้าเด็กๆหรือน้องๆดูเนี่ยอยากฝึกเป็นนักกินเนี่ยต้องทำไง
อันดับแรกคือร่างกายคุณต้องปรับได้
อืม
หลักๆคือกินเยอะขึ้นทีละนิดทีละนิดให้เผาผลาญมันเปลี่ยน
อืม
ให้ขนาดกระเพาะมันเปลี่ยน
อ่า
ให้ร่างกายเราชินกับอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากชามเดียวเป็นชามครึ่งชามครึ่งเป็น2ชามอะไร
นานไหมใช้เวลา
อ๋อผมนาน
งาน
เนาะเวลาฝึกเหรอ
เวลากูแดกเนี่ย
กินไปกินไปเดี๋ยวจะคุยกับมัน
อะไรนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วย
อ้าวโอ๊ตแล้วปกติแล้วโอ๊ตทำอะไรนอกเหนือใจอันนี้ไหมครับ
ยูทูบป่ะพี่
เออ
ใช้ตอนนี้หลักๆ YouTube เลย
ยูทูบอย่างเดียวเลย
หลักๆ YouTube อย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวฮะตอนนี้พยายามฉีกไปรีวิว
รีวิวเรื่อง
งั้นรีวิวอาหาร
เนาะ
มันต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยพี่
กินสิกินสิคุยอยู่เขากำลังเป็นช่วงว่างเนี่ยจังหวะที่คุยต้องซัดแล้ว3 คำเอาใหม่แล้วเดี๋ยวเจาะนะ5
อ๋อ เออ
4 3 2เอาโอ๊ตแล้วไอเอาที่ เอาโอ๊ตแล้วโอ๊ตเนี่ยคือมีออกกำลังกายไหมวันเนี้ย
เจาะออกใหม่พี่เมื่อกี้มุมไม่ได้เดี๋ยวกินใหม่
เจาะเพิ่มเจาะเพิ่ม 5 4 3เจาะ insert 5คำใหญ่หน่อย
คำใหญ่ๆคำใหญ่
5 4 3 2เอาโอ๊ตแล้วโอ๊ตออกกำลังกายอย่างเงี้ยโอ๊ตวิ่งวันละกี่โล
ไป ครับ เดี๋ยวนี้วิ่งวันละชั่วโมง
เฮ้ย
น้ำหนักเท่าเดิมเลย
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
แม่งปวดเข่าเพิ่ม
ๆตะกี้ไม่ได้เลยว่ะขออีกทีนึงตะกี้ไม่ได้เลย
เอาเข้าคำถามเดิมแล้วกันเข้าคำถามเดิม
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วกัน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกที
เข้าคำถามเดิม
จะได้มีภาพเพราะว่าตรงนี้มันขาดตอนไปแล้วไง ไปไหนอ่ะ
ไปอ้วก
โอ้โหทำไมอ่ะ
แกงพี่แจ็ค
เฮียส่งให้ตลอดเลยฮาคนเดียวเลยเฮีย
วันนี้ โอ้ย
เอาเหอะเทปนี้นะ
ตลก
เด็กเราขอลายเซ็น
เฮ้ย
นี่แหละ
เล้าไก่อ่ะ
ไอเด็กแบบโปรยเขาเปลือกไก่อ่ะ
เออ ขออย่างได้ไหมอยากเห็นเป็นคลิปอะแบบ1 2 3 4อะ4คำแล้วต่อมีได้ไหม
คือติดกันเลย4คำ
อ่ะลองดิอ่ะสมมติอ่ะลองของเส้นผมเนี่ยอ่ะ ลองดิอ่ะสมมติ
ต้องลองทำพี่ด้วย
มันเส้นเยอะนะอ่ะลองดิอ่ะ ลองดิอ่ะสมมติลองดิ
แล้วเราก็ต้องไปตามเขาอ่ะนะ
1แล้วก็2
อ่ะ
3
1
1แล้วดูนะครับ2ดูแล้ว
เก่ง
ดูแล้วไป
สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
โหไม่ธรรมดาสุดยอดเลย
เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ย อ้าวเร็วๆผมใกล้หมดแล้ว ไม่ช่วยอะไรก็เลยนะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยนิดเดียวเนี่ยประมาณ2ถ้วยนะคุณเนาะประมาณนะ
สองถ้วย
ประมาณ2ถ้วยพี่เร็วๆนิดเดียวเรามีสิทธิ์ชนะที่ชนะเขาเท่นะเว้ย
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวหมด
อ้วกกันเนี่ยจะอ้วกกันเลย มันมาไวว่ะ เป็นยังไงอ่ะ
ผมรอพี่หมดแล้วผมซัดอ่ะคุณจำมาผมไหมนะอ่ะผมลูกผู้ชาย
หมดชามนี้
ผมซัดเลย คนเดียวอ่ะ
ถ้าผมกินชามนี้หมด
ชามนี้นะ
เนี่ยอ่ะ
แล้วแจ็คกินอันทั้งหมดอันนั้นเอาดิเอาดิมันก็จะเอาดิถ้ากูทำแกล้งมันรู้ไปสิเอาสิเอาสิ
เอาดิอ่ะลองหมดดิอ่ะคุณจำของผมนะพอหมดนี่ผมไปนี่ต่อเลย
มึงจำกูไว้นะ
ว่า
กูไม่หมดหรอก
เต้นอินเดียใส่เขาเพลง วางไอ้นี่ถ่ายดิไอ้นี่เต้นเรื่องอะไรใจถ่ายไปเรื่องผมมาเต้นอินเดียก่อนเร็วๆเพลงเดียวเฮโดละเฮโดเดี๋ยวกูร้องเอง
เพลงอะไรนะ
เฮโด
เฮโดเฮโด แน่นนะมันแน่นไหวไหมถ้าเกี๊ยวได้นะถ้าเกี๊ยวนี่มาเหอะ
เกี๊ยวมันเป็นหมูมันไม่ใช่แป้ง
ทำไมเดี๋ยวเกดเดินไปซื้อให้
ฮะไม่ทันนี่มันแข่งไม่ทันแล้ว
อ๋อ
รอต่อไปได้เลย
ทันเดี๋ยวหยุดรอ
มึงยังมาอีกเหรอรอต่อไปเลยครั้งหน้า
มึงยังมาอีกเหรอนี่ดูนี่ ต้องสะกิดบอกกูด้วย
ลูกติดพี่บอลไง
ชัดเลย
ติดมาไอบอลนี่สอนมากับมือนะ
โอ้โห
ตลกอ่ะจากมันโอ้โหเฮียยังเล่นเรียงแถวอยู่อ่ะ
ยังเล่นตลกตุ๊ดอยู่เลยอ่ะ
นับ 1 2 3เลยนะ
เอากูไป ว่ายอดเป็นหลักว่ายอดขึ้นหลักแสนไทยเต้นเฮโดอ่ะ โอ้ยอิ่มไม่อะไร ต้องมาฟังสุนทราภรณ์อีก
แม่พองหรือเปล่าคุณยังไม่รู้เลย
มีโปเตโต้แบงค์ของแคสไหม ถามคนดิ โอ้โหจะหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยกูนั่งเหม็นเขียวมาก
มึงเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้
ทำไม
ผักตกชวา
ไม่เอาแบบใส่จานผมจะหมดอ่ะคือพี่ก็ต้องเกือบหมดอ่ะแบบมันจะได้ดูสูสี
เอาโอเคเดี๋ยวเราตัก
ไม่ตักคือกิน
เราตักใส่จานตรงนี้หมดไงเราตักมาใส่ชามไงมันก็สูสีแล้ว
ไม่แต่คนเขาเห็นว่าในชามมี
ก็เนี่ยมันก็เห็นแล้วว่าเราอย่างน้อยเราก็ตักพยายามว่าเราจะกินไงเราก็ต้องเราพยายามตักใส่ชามไว้ก่อนที่จะได้รอด
ผมว่าอย่างนี้เชื่อผมถ้าเป็นกระแสนะ
ครับ
ถ้าเนี่ยมันปลอมไม่งั้นก็เป็นอย่างนี้เลยก็อันนี้ในมุมมองผมนะผมวางไว้อย่างนี้นะเนี่ยอันนี้ผมปกตินี่นะ อันนี้ผมเหมือนเดิมถูกไหม คุณกินหมดปุ๊บ บอกเฮ้ยพี่วันหลังอย่ามาท้าเลยถ้าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมกินเองแล้วกัน5 4 3 2
สั่งเองด้วย
คือนักวางแผนนะฮะ
นี่จะหมดแล้วเนี่ย
ไอ้หมดแล้วพี่โอ้แต่มันนะ
มัน
อย่างแรกคือมันแล้วก็องค์ประกอบไม่เยอะมีเส้นมีผักมีหมูจบ
แต่ยังไม่เคยเห็นบังนะนี่แข่งกันเลยว่ะวะ
พอมีตัวให้อำเอาแล้วทั้งคลิปแล้ว
มึงกล้าเอาล่ะเนี่ยอ่ะเอาป่ะ เอาดิมาผมกับพี่ที่ถ่ายมา มานี่
ใจเย็น
ได้นี่คือครึ่ง
ฮะกูไม่ขัดมันอยู่แล้วตอนเนี้ยมันให้กูทำอะไรกูก็ทำ
ไป
เขาถ่ายให้
พี่จบโฆษณามา
โฆษณาอะไร
ยาสีฟันไง ดาลี่ไม่เคยนะเนี่ย
ไปเรื่อยเลยนะ
อ้าวถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะสองคน
วุ้นไปเลยใช้ได้ไปได้
เอาช่วยใหม่หน่อย
เป็นดาราที่วุ่นวายจริง
เอาถ้วยใหม่หน่อยสองถ้วยเลยแล้วเดี๋ยวแข่งกันสองคนเลย
ใช่ใช่
พี่ก็ไม่ขัดอะไรเขาเลยนะ
เฮ้ยผม
เห็นกูขัดเขาได้ไหมล่ะตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ
แบ่งเลย
จะทำอะไรก็ทำ
รัดแบ่งกันครึ่งๆเลยโอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเร็ว
ตอนนี้จากดารามันมาเป็นผู้กำกับไปแล้ว
หนูรัดไปหนูรัดไป
คือถ้าไอ้สองตัวนี้มาคนไม่ดูกูแล้วกูว่า กูจะนั่งอยู่ทำไมอ่ะเนี่ย
เฮลเลเฮลเลมังกา จีนี่หน่อย
พี่ต่อเมื่อยพี่ต่อเมื่อยวก
ไปเมื่อยถือได้อีกนานเลย
พี่ต่อเมื่อย
ถือได้อีกนาน
มือสั่นอายุเขาเยอะแล้ว
มาคุณโอเคนะอ่ะเต้นตามที่ผมอ่ะขอไว้เต้น เต้นไม่ได้เหรอแล้วไว้เข่านานยัง
ไม่นาน
คนที่ไหนครับ
ไอ้เรื่องจ่อใจแล้ว
อุ้ย พี่หมดแล้วเหรอ พี่โอ๊ตหมดแล้ว
อันนี้ถือว่าแพ้นะ
ใช่
เอาไปต่อกันมาเลย
พี่ต่อมา
เอาฮะ
แพ้
เรียกว่ากลับสู่ภาวะปกติ ครับผมแล้วก็ผลการแข่งขันเนี่ย
ครับ
จริงๆกูไม่อยากกินตั้งแต่ครึ่งนึงแล้วแหละกูรู้สึกว่าแข่งไปไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เก่งผมยอมรับ
เก่งไหม
เก่งจริงอันนี้ยอมรับเลยคือต้องบอกว่ามืออาชีพก็คือมืออาชีพ
ถูกต้อง
คนปากดีก็คือคนปากดีคนอย่างผมเนี่ย
ใช่
อุ้ย
มืออาชีพเขาต้องแบบนี้
นี่
ไม่ไหวก็คือไม่ไหว แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เห็นว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เขาคือนักกินของจริง
นี่ไงฮะตบมือสิฮะรออะไรครับผม
แล้วก็วันนี้เราได้พี่แจ็คมาเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม
นะครับผมซึ่งเป็นแขกรับเชิญที่เปลี่ยนบทของคลิปทั้งหมดเลย
ให้คนหลากหลายไง
ก็คือเมื่อกี้นี้อย่างที่พี่แจ็คบอกผมนี่มืออาชีพ เช่นกันอันนี้เรียกว่าเป็น entertainer มืออาชีพ
ใช่
คลิปนี้มาสนุกมาก
แล้วผมเป็นอะไรครับผม
อันนี้มืออาชีพเป็นอะไรฮะ
สากไอ้สัตว์
ตำน้ำพริก
ลายนิ้วมือหายหมดเลยเนี่ย นะครับผมวันนี้การแข่งขันนี่คือเล่นๆ
มาขำๆ
มาสนุก
คือเอาง่ายๆนะขอเข้ามาไม่ได้อะไรขอแบบว่าอยากเจอพี่โอ๊ต
ครับ
ต่อเขาทำเพจเขาอยู่จาต่อ
ใช่ครับผม
แต่เก่งนะนี่ยอมรับเลยว่าแบบโอ๊ตแบบจอดพี่ต่อด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่วันนี้เราเรียกว่าเราได้เป็น entertainer มืออาชีพดารามืออาชีพ
แล้วคนได้เห็นตากล้องด้วยอ่ะนั่งกินอะไรเงี้ย
อร่อยไหม
อร่อยแฟนคลับ
แฟนคลับผม
แฟนคลับอร่อยครับ
แฟนคลับพี่แจ็ค
แฟนคลับกี่กระป๋องเลย
เย้ทำจะรู้อย่างนั้น
ครับกูพูดลิ้นพันเลยสัส
ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
นั่นแหละอ่ะและอย่างนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่
ขอบคุณครับโอ้เป็นดาราที่แบบสรุปบทสรุปพูดจบเองด้วย
ถ้าเล่นอะไรไม่ดีไปปากดีขอโทษครับ
โอ้จบหล่อด้วย
หล่อด้วยแล้ว
จบหล่อด้วย
ทิ้งภาระที่กูสองคน
นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่แจ็ค
ครับผม
ขอบคุณมากๆวันนี้ EaterOat
ครับผม
ยัง
นี่โอ้นี่รีบไอ้นึกจากที่เปิดก็เปิด
จบไปนิดหน่อยมึงลา
ไปหล่อๆเลยพูดปิดรายการให้
ผมเหรอ
ไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้วปิดเลยเต้นอะไรนะ
พี่แจ็คดีกว่าพี่แจ็ค
ร้องเพลงร้องเพลง
เพลงเขา
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แจ็ค
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สำหรับคนดูนะ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยช่อง EaterOat
EaterOat ฮะ
อย่าให้เขาด่า
ผมมีบอกไม่ให้ด่าตัวเองด้วย
รบกวนแฟนคลับของ EaterOat อย่า
ด่าได้อย่าเกินร้อยบอก
ครับผม
อย่าเกินร้อยคอมเมนต์
ครับผม
เพราะฉะนั้นไปดูก่อนว่าคนด่าเยอะหรือยัง
อย่าพึ่งคือถ้าเลยร้อยเนี่ยใครที่ด่าเกินร้อยกลับมาลบ
ทานกลับมาลบได้
ถ้าสมมติไม่เกินร้อยเก้าสิบเก้าสิบ
ไม่หน่อยไม่หน่อยแต่ถ้าเกินร้อยปุ๊บหน่อย
ด่าเสร็จแล้วให้ลบทันที โอเค
สมควรนะ
ด่าเสร็จปุ๊บลบด่าเสร็จปุ๊บลบ
กูมารีบไปดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่อง EaterOat ด้วยฮะ
จบแฟนคลับผมพี่ปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อยพูดลาไปก่อนครับ
แล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับพี่แจ๊ค